นี่ลูกค้าเห็นอะไรไหมคันนี้นะครับ อัปเกรดไฟหน้านะครับ มูลค่ามากกว่า 30,000 มีไฟ daylight นะครับ แล้วไฟเลี้ยวแบบ sequential วิ่งวิ่งด้วย ยังไม่พอนะ นี่มาดูอะไร ช่วงล่างมีการอัปเกรดเห็นไหมสีแดงๆ เป็นโช้คของ Profender นะครับ มูลค่านะครับ มากกว่า 50,000 บาทนะ ถึง 4 ต้นเลยนะครับ และยังไม่พอนะ ของแถมของร้านเราก็คือเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านะครับ สุดหรูหรามูลค่า 60,000 บาทนะครับ แถมฟรีให้ลูกค้าไปด้วย เบาะเดิมก็แถมให้ด้วยนะ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai นะครับ H1 2.5 Deluxe นะครับ เป็นปี 2021 เป็นโฉมสุดท้ายนะครับ หน้า diamond แบบนี้นะครับมาดูนะครับ ตัวรถคันนี้กันนะครับ มีกล้องรอบคันแบบนี้ ตัวรถได้เป็นสีดำด้วยนะครับ มีสเกิร์ตรอบคันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับด้านในนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจเป็นหนังแท้มาจากโรงงานเลยนะครับมี wireless charger ให้ด้วยนะครับ และหน้าจอนะครับ มีกล้องรอบคันรองรับ Apple CarPlay มาให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ และเลขไมล์คันนี้ใช้ไปเพียงแค่ 98,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ มีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ กุญแจสำรองมีให้ครบนะครับ และราคาวันนี้เราจัดให้เพียงแค่ 1,150,000 บาทเท่านั้นนะครับ ของแถมให้ไปหมดนี้เลยนะครับ มีเบาะ VIP แล้วใช่ไหมนี่ เราก็แถมฟรีนะครับ ในส่วนของเบาะเดิมนะครับ 3 แถวก็ให้ไปแบบนี้เลยนะครับ มีพรมเข้ารูปให้นะครับ ใส่ให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายก็ดีไซน์สวยนี่เห็นไหมไฟท้ายเป็น LED เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ กล้องนะครับ รอบคันมีมาให้ครบเลย คันนี้ออปชั่นถือว่าครบมากนะครับ กับคันนี้นะครับ เรามาตั้งขายเพียงแค่ 1,150,000 บาทนะครับ ของแถมที่กล่าวมาข้างต้นให้ไปหมดนี้เลยนะครับ ไม่มีกักแน่นอนนะครับ ซื้อสดก็ได้นะครับ ไม่มีบวก VAT นะครับ หรือดูเป็นจัดไฟแนนซ์เครดิตดี ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 19,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ และใครที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียมนะครับ รถสวยนะครับ ปีใหม่สภาพดีของแถมจัดเต็มแบบนี้ ต้องไลออนคาร์เท่านั้น